จบ
อาหารเก่าพี่น้อง แกงหน่อไม้
เนาะมา
เอ้ย
แกง
เธอ
ต้มหน่อไม้
เห็ด
<laughs> แกงเห็ด สมเห็ดบ่อันนี้นะ สมเห็ดคือเก่าพี่น้อง สบายดีผมแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนมากินข้าวเช้านำกันพี่
อืม
นี่นะจะนำมาเขาเป็นระเบิดเขา
น้อง นั่งกูแล้วพอ
อืม
สิกินหม่ำคือกันเลย เปิดแล้วนี่
สวัสดีพี่น้อง มาปั่นข้าวเช้านำกันนี่
สบายดีพี่น้องมา กินข้าว
ดีพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเห็ดพี่น้องเป็นเฮ็ดคือเก่าแหละนั่นน่ะ
เฮ็ดออกแล้วได้กินแต่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย หักมือบ่หลายดอกมือละหน่อย
กินข้าวเช้าเด้อสวัสดี ป้าลุงเอ้ย ฐานะไอ้แทนเด้
เอาสิ กิน
เนี่ยเป็นปใหญ่เลย
เอาสด สุดเมนูเห็ด นี่พอเอาให้นี่ สด
แซ่บๆพี่น้อง
ได้สีมือพามแกงเห็ด
สีมือข้าง
คนละชิม
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้ามื้อนี้ยังบ่มีทางไปพี่น้อง สวยแหละ
สมเห็ดเอาอย่างนั้นแซ่บสีมือพาม
สมพอดีกินแหละ เมื่อคืนนี้มันยังบ่ทันได้สม
แกงกับสีมือพาม บัวเค็ดแล้วก็กด บัวฮ้อน
มาลงกดมีแต่ผัก เห็ด
พอยืมมือ
หาเอามือเราเด้อพี่น้อง เพราะว่าดอกเฮ็ดมันยาวสดบ่วงบ่ได้
บายดีหนึ่งไง ดีดนิ้ว สวัสดีครับ กินหม่ำเด้อพี่น้องว่าสิ
พูด น้ำแกงเฮ็ดเขาสิย่อยใส่คุ้มตาแล้ว
พวกผมมอยเห็น ทั้งโหทั้งเฮว
เธอเห็นเด้เธอสิตาย
พอเห็นแล้วห้อย ห้อย
เธอสิตายที่สิไหว
บอกแม่กันเมื่อคืนบ่เห็นเฮ็ดหลด มันจะชวนมา
ไฟกระเบิด อยากนอนพร้อมอีก
มันก็มาบางห้องเมือง หนังว่ากันกับลุง
คือสบายแท้แทน
มื้อนั้นมีแต่ชวนไป
บะ มันคือสบายแท้
มันเอาโทรศัพท์เครื่องไหนไป
ของมันแล้ว
มันคือได้ดินเกม
มันจะเกม ไปเว่ากับเบาซิน
หรือ
กันได้เว่ากันนะคุยกันตะคุยกันง่าย
มัน หรือมันโหลดมาไว้แล้ว
นี่มีตารางเพื่อน
โหลดแล้วเต็มเลย
เกมมันน่ะมีทั้งแบบใส่เน็ตและแบบบ่ใส่เน็ต
มันเก็บในบ้านมันเราโหลดมาแล้ว
โอ้โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันนะเนี่ย
สิสดแกงกันเฮ็ดแหละพี่น้อง น้องแทนก็ได้ ต้องบดตักออกให้ได้ก่อนแน่
โอ้ย
ต้มแล้วก็ตักออกให้
มันจะกินได้
งานมันไหลให้ละงูในตัวเนี่ย
จูบให้รดนะแม่
บางคนเขามีเขียว
แต่เขามันก็ยัง
เขายังคาข้อ
เอาไปอม
จูบตอนเฮ็ดให้รดนะ เนาะพี่น้อง สมเฮ็ด
ป้าลุงเอ้ยมาเอาแทนไปแน่เนี่ย เอาน้องแทนไปอยู่น้ำแน่ ไปบอก
แท้นามสกุลบักคาง
แม่
กูยันใส่น้ำสกุลบอกมุนผุนหลายๆกูค่ะ
อืม
บักมุนบ่ปานได้บักคาง
ตีปาก อืม
เขากินจากปลาบ้างที่นะ ปลาสังขารไม่กิน
สังเกตตรงตีนเห็ดพี่น้องโอ้ย แต่ก้านมัน
ไปเฮ็ดเจียวอีตัวนะ
อีตัวก็มาบ่มวัน เฮ็ดกิน
ป่าสิหาโลดนะกูเห็นเพื่อสบาย
กูแตะเจียวไปเลย
มันบ่เผ็ด เจียวขี้ปลามันต้องเผ็ด
อีตัวฮะ
เจียวจำปลาอย่างเป็นนั้นนะ การอาหารซีฟู้ด ตัวสูแกงเห็ดปวกสภาพมันแซ่บ กับบ่เผ็ดอีก กับบ่เค็ม พอดีพอดี
เฮ็ดเองย่องเองพี่น้องเอ้ย พอภาพน้องแท่นนะ
เอามันไม่กินเนาะ
อ่ะมา มาป้อนป้อน
มันดูดเขาเลยครับ
มันบ่กินน้ำหรอกมันมามัน จมมาม่านี่แหละ
เอาเขาไปแล้วมันกระดูดแงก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 
เอา ตอนเงา
แล้วเถือมันก็ลงเลยแล้วก็จะฮะ
แต่ก็ที่เหียนอยู่แล้ว
บ่เคาะกระชังลูก
อื ม
น้ำแกงจะเข้าตา
โทษเด้อพี่น้อง
บ่เคาะกระชังลูก
ตูดนี่หลาน
น้ำแกงจะเข้าตา
ดื้อบ่แม่นสิธรรมดา
ย่อลงจากพระโตบนี่ ย่อถวยลง
แต่มันขึ้นนางประตูไป
นี่ น่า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 
โอเค
เอา
อ๋อ กัดตา
ย่าเขารู้จักบทอ่อนคักเนาะ
เงียบง่วงเงียบเหนียงมันอาจจะน้อยกับเขาก็ล้าน
ได้เลยในปาก
ให้กูข้าบอกคำ
พี่น้องพอสิว่าพามขาลานใช่บ่
มันผูกมาให้เนาะ
โอ้
อยู่ชนนะ
บริย่างกลัว
บ้า
บริบา
ขึ้นมาบ่ฮอดแล้ว
อันน่ะ
มันสิฮอดเลยมันตาย
พี่คันน้องพี่
พี่ คุกตาลพี่
มันบ่แวแล้ว
บ่เอาอัน งาไม้นะซักคันนาไว้ บริขาม
ไอ้เสือ เด้
เดี๋ยวเช้ามันแห้งมัก
เอาตับตันไว้อยู่
ผลแหนหน่อไม้ ห้าวแคนนี่พี่น้องเอ้ยน้องแทน
มันจะว่าคนห่วง
ฮัลโหลลูกฮัลโหล ฮัลโหล
ลืมแล้ว
กินข้าวกับบ่กินก็น่ากินพี่น้องเอ้ยกินข้าวบ่ออก
ไม่ ไม่ตาย ไม่ได้ร้องเพลง น้องแทนอดเลย
มันก็เปลี่ยนจากอ่อนแล้วกันนะ
นั่งได้แค่ให้ไปแม่ก็แบ่งนะ
เอาไปมันกระดูกนะ
อย่าบอกเด้อว่าไปเอาหมอมาตักเถื่อที่สอง โพดโพงโมมักแตง ผูนพอน้องแท่งพอน้องแทน
ช่วงนี้เมนูเฮ็ด
หยกหมอพี่น้องเลย
บ่เฮ็ดกับเมนูหน่อไม้ต่อ
ตักลงรอบสอง
พอ
ยั่งอยู่พี่น้องเอ้ยในหมอก็ยั่งอยู่
อะไร
แต่อย่างมันอ่อนกัดบ่ได้ง่ายดอก เดี๋ยวกินรส มันจะง่ายไว
กินปักเลย
อืมลองมือ สาม
เพิ่ม
เอาเก็บล้างข้าวมันขึ้นเนาะ บัดที่ว่าแซ่ๆแล้วสามคน
อยู่พูดนะ
เยี่ยมแล้ว มาปะกัน น้องก็ออกคืนน้องก็เจอ ไป หยกงาน ลองเดียว
ขึ้นได้ที่สู่สมเฮ็ด จังเข้ม
จาง
มันสูง
สมเฮ็ดนะมันจาง
บุญนัวมันบ่ได้เอาไปนัวได้ ขั้นสมให้ก็ใส่เห็ดเดี๋ยวก็จะก็ใส่กับนัว ก็ใส่มันเน่าแล้วก็
จมหมดพ่อยัง
ตักรอบสองพี่น้องเอ๋ย แกงเฮ็ด
อืม
อันนี้หนึ่งเฮ็ด สมเฮ็ด น้องแทนแหนหน่อไม้ แทน แซ่บบ่ แซ่บบ่
อืม แซ่บบ่หือ
มัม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 
แซ่บบ่ลูก ฮะ
นั่งเหยียดแข้งอย่างนี้ได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวนะกินแหนหน่อไม้นะผู้
เออเห็น
ชิเดล่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบบุญขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะพี่น้อง
จับขึ้นมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแคนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน สบายดี
อืม